สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักทุกท่าน พบกับผมคุณปู่บ้านสวนชลิดา สวนผสมรสกลมกล่อมบนพื้นที่สามไร่นะครับ เช้านี้นะครับ ก็ ผมทำอะไรเอ่ย อ่า กำลังเก็บผักบุ้งจีนครับผมนะครับ แม่ค้า นะครับ มาสั่งไว้นะครับ แม่ค้าตลาดนัดละแวกใกล้บ้านนะครับ มาสั่งไว้ นะครับ ก็ ปลูกนะครับผม อันนี้เป็นคลิปที่ผมทำไว้นานและลืมเอามาลงนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผม เห็นว่าตอนนี้ กำลังจะสิ้นหน้าฝนแล้ว นะครับ ก็กำลังจะหวนกลับมาปลูกใหม่นะครับ ส่งให้แม่ค้า ผักบุ้งจีนนี่เป็นแบบว่า ผมว่านะ คนที่คิดอยากจะปลูกผักไว้ทาน หรือจะหารายได้เสริมนะ ผักบุ้งจีนนี่คือ สุดยอดละ ที่จะ สร้างรายได้ ให้ หมุนเวียนเข้ามา ได้ง่ายที่สุดนะครับ ปลูกง่ายนะครับ ยี่สิบ ห้าถึงสามสิบ วันเก็บเกี่ยวได้แล้วครับ ผมใช้พื้นที่ประมาณแปลงหนึ่งเนี่ยยาว สี่ เมตร กว้างประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ ก็สามารถจะสร้างผลผลิตได้ประมาณนะครับ เจ็ดถึงสิบ กิโลต่อแปลงนะครับ ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ในการบำรุงดูแลนะครับ และก็ ความสมบูรณ์ของเมล็ดพันธุ์นะครับ ยังไงเสียถ้าท่านคิดจะ หา รายได้เสริมนะครับ จากพืชผักนะครับ ผมขอแนะนำ ผักบุ้งจีนเลยครับ ขอบคุณทุกการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ